พัดลมระบบสัมผัสขนาด 16 นิ้ว พร้อมรีโมทคอนโทรล
Hatari
รุ่น HTS16R2
มีน้ำหนัก
ประมาณ 4.9 กิโลกรัม
ดีไซน์สวยดูไฮเทคโนโลยี
มีความสีขาวตัดดำเข้ากันสุดๆภายในเพิ่มความทนทานให้กับแผงอิเล็กทรอนิกส์ด้วย Switching Power Supply คือพัดลมตัวนี้จะมีประสิทธิภาพสูงมีอายุการใช้งานได้ในระยะยาวแรงลมได้
ภาย ด้วย ก็ มี ปรับ
5 ระดับจะปรับสายและหยุดได้ตามต้องการสามารถควบคุมด้วยระบบสัมผัสและรีโมทคอนโทรลใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะรุ่นนี้มีระบบ
หรือ โดย ใช้ และ Natural
ให้แรงลมแบบธรรมชาติคุมระดับแรงลมให้ทำงานแรงสลับเบาอัตโนมัติอุณหภูมิห้องด้วยระบบตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติได้สูงสุดถึง
ควบ สลับ ตาม มี ตั้ง
8 ชั่วโมงเป็นช่วง 1 2 4 และ
ตั้ง 1
8 จะไม่สามารถตั้งแบบระบุตามเวลานาฬิกาได้นะคะเรายังปรับระดับความสูงได้ถึง
และ
5 ระดับตั้งแต่
กับ
87 ถึง 107 เซนติเมตรเลยเขาได้รับมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์
รุ่นนี้
5 และอย่างที่รู้จักกันพัดลมของแบรนด์
และ นี่คือ
Hatari ที่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ก็จะรองรับระบบคุณภาพมาตรฐานระดับโลก
ก็ มา และมาตรฐานมก.อีกด้วย